วิธีการแอบอ่านไลน์โดยที่คนส่งไม่รู้นะครับสำหรับ Android ให้ทำแบบนี้นะครับ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่แอป Play Store ในมือถือเราก่อนนะครับPlay Store จากนั้นนะครับตรงช่องค้นหากดเข้าไปนะครับ และพิมพ์คำว่า unseen no last seen นะครับในลักษณะนี้เลย ให้เพื่อนๆนะครับพิมพ์ตามนี้และกดเข้าไปได้เลย จากนั้นนะครับหน้าตาแอปจะมีลักษณะนี้เนาะให้เรากดเข้าไปที่แอปได้เลย เมื่อเข้ามาที่แอปแล้วนะครับ เราสามารถกดติดตั้งได้เลยนะครับ ก็แอปตัวนี้นะครับกินพื้นที่ความจำมือถือเราค่อนข้างน้อยนะครับ สามารถดาวน์โหลดไปใช้งานได้นะครับ ก็ให้กดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ และเมื่อเรานะครับกดติดตั้งแอปเสร็จแล้ว ให้เรามาดูวิธีการตั้งค่าก่อนเข้าไปใช้งานแอปเลยครับตัวนี้ให้กดไปที่หน้าจอหลักก่อนนะครับ กดเข้าไปที่แอปที่เราดาวน์โหลดมาเลย โอเคครับ เมื่อเราเข้าแอปมาแล้วนะครับ ให้เรากด next ได้เลย จากนั้นกด next นะครับ และกด next นะครับ โอเค ตัวนี้นะครับมันจะมีให้เราเลือกเนาะว่าเราจะใช้งานเป็นแอปไหนบ้างนะครับ ถ้าเราอยากอ่านไลน์แบบไม่ให้มันขึ้น read นะครับ หรือว่าไม่ให้คนส่งขึ้นว่าอ่านแล้วนะครับ ก็ให้เรามาติ๊กเลือกไลน์ตรงนี้ให้เรียบร้อยเนาะติ๊กเลือกไลน์นะครับ ส่วนแอปอื่นมันก็จะมีให้เราเนาะ ไม่ว่าจะเป็น Messenger Facebook นะครับ WhatsApp นะครับ หรือว่า IG ในลักษณะนี้เลย ก็เมื่อติ๊กตามนี้แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกด next ได้เลย ตรงนี้จะเป็นการขออนุญาตเข้าถึงการแจ้งเตือนของมือถือเราเนาะ ก็ให้เรามากดปุ่มนี้ได้เลยครับ โอเค จากนั้นนะครับ ตัวนี้มันจะเข้ามาหน้าของการตั้งค่าการแจ้งเตือนของมือถือเรานะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดไปที่แอป Unseen ตรงนี้นะครับ กดไปที่แอป Unseen เลย จากนั้นนะครับ ให้เรากดเปิดอนุญาตให้เข้าถึงการแจ้งเตือนนะครับ ตรงนี้เลยครับ และกดอนุญาตอีกหนึ่งทีนะครับ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ เรากลับไปที่แอปครับ กด back ก็ได้ครับ back นะครับ ตรงนี้นะครับให้เรากด don't show again นะครับ ตรงนี้เลย และกดตกลงนะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับ เรามาตั้งค่าเพื่อการใช้งานให้ง่ายขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดไปที่ปุ่มรูปฟันเฟืองนะครับ การตั้งค่าในลักษณะนี้เลย จากนั้นนะครับ ให้เราไปหาคำว่า LINE นะครับแอป LINE ในลักษณะนี้เนาะ ให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนแอป LINE ขึ้น ไปไว้ข้างบนสุดเลยนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ มันจะมีตรงนี้ให้กดอยู่ กดเลื่อนขึ้นนะครับกดค้างไว้แล้วกดเลื่อนขึ้นนะครับ ในลักษณะนี้เลย โอเค เมื่อ LINE นะครับอยู่ในลำดับแรกแล้ว ให้เรากด back ได้เลย นี่นะครับ LINE มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากนี้นะครับ ให้เพื่อนๆปิดหน้าจอ พักหน้าจอหลักนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเคลียร์แอป Unseen นะครับเคลียร์แอปก็หมายถึงเคลียร์ออกในลักษณะนี้เนาะ ก็ให้เราเปิดค้างไว้นะครับ หลังจากนี้นะครับ ถ้ามีใครส่งข้อความ LINE มาหาเรา เราก็สามารถนะครับอ่านข้อความ LINE ที่เขาส่งมานั้น แบบที่ไม่ให้ขึ้น read นะครับ หรือว่าคนส่งจะไม่รู้นะครับว่าเราได้อ่านข้อความที่เขาส่งมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ผมจะส่งข้อความมาหามือถือเครื่องนี้นะครับ ส่งไป นี่นะครับจะมีข้อความขึ้นในลักษณะนี้ ถ้ามีคนส่งข้อความ LINE มาหาเรานะครับ กรณีที่เราอยากเปิดอ่านตามปกติเลย เราก็สามารถเปิดในแอป LINE ได้เลยครับ แต่ถ้าเป็นกรณีที่เราอยากเปิดอ่านข้อความ LINE นะครับ แบบที่คนส่งไม่รู้ว่าเราเปิดอ่านไปแล้วนะครับ ให้เข้าไปที่แอป Unseen ที่เรานะครับได้ทำการดาวน์โหลด และติดตั้งในมือถือเราเมื่อกี้เลย จากนั้นนะครับข้อความ LINE ทุกข้อความเลยนะครับ หลังจากที่เราตั้งค่าแอป Unseen ไปแล้วนะครับ ข้อความ LINE ทั้งหมดมันก็จะมาแสดงผลตรงนี้ด้วยนะครับ เอาไว้ใช้ในตอนที่เราอยากเปิดอ่าน LINE แบบที่ไม่อยากจะให้คนส่งรู้นะครับว่าเราอ่าน LINE ไปแล้วนะครับ เราก็สามารถเข้ามาเปิดอ่าน LINE ผ่านช่องทางนี้ได้เลย ก็เราต้องการอ่านข้อความไหนนะครับ ก็เปิดอ่านไปได้เลยครับ คนส่งจะไม่รู้อย่างแน่นอนว่าเราได้เปิดอ่านข้อความ LINE ไปแล้วนะครับ โอเค ก็ข้อความที่ส่งมาหามือถือเครื่องนี้นะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็แอปนี้นอกจะเป็นตัวช่วยนะครับสำหรับ Android ที่จะสามารถนะครับอ่านข้อความใน LINE แบบที่คนส่งไม่รู้ว่าอ่านได้นะครับ แต่แอปนี้นะครับก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของการส่งข้อความยาวๆเนาะก็อาจจะไม่เห็นข้อความทั้งหมดนะครับ รวมไปถึงส่งสติกเกอร์ และส่งรูปมาให้เรานะครับ เราก็จะไม่เห็นแต่จะขึ้นสถานะว่าเพื่อนของเรานะครับได้ส่งรูปมาให้เราในลักษณะนี้นะครับ โอเค ตอนนี้เราเปิดอ่านข้อความ LINE ผ่านแอป Unseen แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลในแอป LINE หลักกันครับว่าจะแสดงผลแบบไหนนะครับ โอเค ใน LINE หลักของเรานะครับ ก็จะนับว่าเรายังไม่ได้อ่านข้อความจากข้อความที่เพื่อนส่งมาหา LINE เราเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเรากดเปิดอ่านข้อความทาง LINE ในลักษณะนี้นะครับ เพื่อนที่ส่ง LINE มาหาเรานะครับ ก็จะรู้ทันทีว่าเราได้เปิดอ่าน LINE แล้วนะครับ ในลักษณะนี้เลย ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดมีแอปที่ง่ายหรือว่าสะดวกกว่านี้เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ